และนี่วัยรุ่นเจ็ดสิบกว่านะคะมาออกกำลังกายตอนเย็นค่ะมากวดเดินหน้าบ้านย่าเฒ่านี่บอกเลยว่าหญิงเล่าแข็งแรงอีหลีเล่าแข็งแรงก็ไม่ยาฉันอีกขนาดเล่าบ่เคยจมได้ว่าปวดขาปวดแอวปวดหยังไม่ยาฉันนี่มีแต่แนวปวดกับแนวระหว่างนั้นอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำกับพาลูกไปหาขี่จักรยานเล่นค่ะพอปู่ก็กลับมาจากนาพอดีและนี่ก็คือบักแตงโมที่พ่อปู่ปลูกไว้นาค่ะบอกแล้วว่าอยู่หน้านั่นนะบ่เคยว่างเปล่าปลูกนั่นปลูกนี่ได้กินตลอดปีเพราะว่าสิเป็นผักย่างตางหญ้าผลไม้รากไม้จังสิมีให้กินตลอดเลยเด้กินบ่พอก็ขายพร้อมค่ะเฮียนนี่
ปวด
<laughs> หญิงมื้อนี้ฉันอยากสิบอกว่าหลานชายพวกเธอหญิงมันนอนตื่นตั้งแต่บ่ายสองครึ่งเท่าปานนี้ค่ะก็บ่ยอมนอนอีกเลยแต่ว่าใครอยู่ก็บ่ยากเด้เพิ่นก็ย่างเล่นหัวลิกหัวแหลมตามภาษาเพิ่นนั่นล่ะแต่เพิ่นก็บ่ค่อยงอแงเด้แต่ว่าตอนนี้กำลังมันยางน่ะนะและนี่ค่ะบรรยากาศการกู้มันอยู่หน้ามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วเด้กะกะว่าสิลุยให้มันแล้วภายในมื้อนี้จังซี่นะประมาณหกโมงกว่ามันก็ค่ำมืดปืดตาแล้วแม่นบ่แม่ย่ากับอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำก็เห็นพอยังบ่ทันได้เข้าบ้านแม่ย่าก็เลยบอกให้อ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำออกไปซองเบิ่งพ่อมึงแม่แม่นว่าซั่นว่าผู้บ่าวหน้าเอ็นก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาซองเบิ่งพ่อนั่นล่ะและนี่เขาเจ้าก็บืนเอาให้มันแล้วนั่นนะหญิงเพราะว่ามันพ่อกระเทินแหมกะกะว่าให้มันแล้วภายในมื้อนี้จังซี่นะก็เลยเฮ็ดเช้าค่ำจังซี่ล่ะแล้วเบิ่งเขาเจ้าก็เร่งเขาเจ้าก็บุกเอาซอยกันทวนๆอยู่เด้โอ้ยแต่ละคนถามว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำคือบ่ไปเฮ็ดซอยเพิ่นนางวางในหูบ่เอาฉันเปลี่ยนชุดแล้วแหมว่าซั่นว่าฉันออกมาซองเบิ่งซื่อๆ
เอ๊ะ และ
<laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่บ้านเฮาบัดนี้มื้อนี้ฉันก็สิเข้าครัวเฮ็ดแนวอยากแนวกินเด้นี่ก็สิลงมือเข้าครัวเฮ็ดแนวกินเองค่ะแล้วเป็นเมนูที่ไม่เคยทำเลยนะตั้งแต่เปิดเพจมาอย่าว่าแต่เปิดเพจสูตั้งแต่เกิดมากูยังไม่เคยเฮ็ดเมนูนี้เลย <laughs> โอ้เอาไม่เอาไม่ขอโทษค่ะตั้งแต่เปิดเพจมาดุดยังไม่เคยทำเมนูนี้เลยเอาจริงๆฉันติดนิสัยฉันติดนิสัยเว้ากูเว้ามึงนำ เอฟ ซี ตอนไลฟ์สดใน TikTok แหมนี่ล่ะคันได้ลึงได้แก้แล้วนะปีนเกลียวได้ฉันนะบ่ฮู้จักความคือหยังนี่ยิงฉันอยากสิบอกว่าเมนูนี้เด้อฉันบ่เคยเฮ็ดตั้งแต่เกิดค่ะมามาเบิ่งขั้นตอนแบบอุจุอาจะการทำต้มยำกุ้งน้ำข้นเด้ออันดับแรกก็สิตั้งหม้อแม่นบ่ก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วก็ใส่เกลือลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกอีกอย่างนึงระหว่างใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็สิหั่นหอมใหญ่ใส่ลงไปน้ำเด้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดเฟียงค่ะอุบแมนเห็ดฟางที่กินเฟียงดูน่ะนะก็เลยติดเอิ้นเข้ามาเห็ดเฟียง
ตะ
<laughs> ใส่เห็ดฟางลงไปแล้วเราก็จะใส่พริกเผาค่ะพริกเผาก็จะใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะนั่นแหละก็คือเครื่องทัพพีนั่นนะพอแต่ใส่พริกเผาลงไปแล้วก็สิคนๆโคเล่โคเล่พริกเผามันเข้ากันหลังจากนั้นก็สิใส่น้ำปลาลงไปค่ะสามช้อนโต๊ะแล้วเป็นหยังคือต้องบอกตอนตวงคักแท้ยายก็บอกไปสละตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นเมนูเพิ่งเคยเห็นในชีวิต <laughs> หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลก็รสดีแล้วก็ผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตอ๋อหญิงฉันลืมบอกอีกอย่างหนึ่งตอนที่ฉันต้มน้ำนั่นน่ะก็สิใส่ขนอลงไปเด้ใส่ขนอต้มยำลงไปก้อนหนึ่งแล้วก็จะใส่ขนอรสหมูลงไปด้วยก้อนหนึ่งจ้าเอาจริงๆการปรุงรสนี่ก็เหมือนเฮ็ดแนวกินเฮ็ดต้มยำทั่วไปเลยก็แค่ใส่น้ำปลาใส่ผงโมโนใส่น้ำตาลใส่รสดีอย่างประมาณนี้นะระหว่างที่ฉันสิเฮ็ดหาเครื่องต้มยำแม่นว่าหญิงเอ้ยฉันขี่รถหาซื้อเห็ดอ้อมบ้านโนนเจริญบ้านโนนสมบูรณ์อยู่ไข่อยู่ค่ะไปบ้านโนนสมบูรณ์ไปพ้อเห็ดเฟียงอ๋อไม่ใช่ค่ะเห็ดฟางจังสี่แล้วแต่กี้กินแต่เฟียงก็เลยหลงบอกแต่เห็ดเฟียงคือว่านั่นล่ะ
แล้ว
<laughs> หลังจากเห็ดเฟียงเริ่มสุกแล้วเฮาก็สิใส่บักพริกที่เฮาตำไว้ลงไปปกติเขาสิใส่บักพริกขี้หนูแม่นบ่แต่ว่าอันนี้บ่มีค่ะใส่บักพริกล้อบ้านเฮาที่เก็บมาแต่นานั่นล่ะใส่ไปเลยก็สร้างค่ะเฮ็ดแทนกันได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่นมจืดลงไปค่ะนมจืดปกติก็สิใส่นมคาเนช็อกคาเนชั่นแต่ว่าอันนี้บ่มีก็เลยสิใส่เป็นนมจืดที่มีในตู้เย็นนั่นล่ะใครตัวบ่ใส่นมนมหมิวกับนมดินแดนนะ <laughs> ระหว่างเฮ็ดต้มยำอยู่นี่แม่นบ่เตาแก๊สเฮาก็สิมีสองเตาสองหัวเด้อีกเตาหนึงก็คือสิทอดกระดูกหมูค่ะทอดกระดูกหมูนี่ก็สิให้มิวมิวค่ะกินเนื้อมันแล้วก็ให้กระดูกดินแดนแห่น <laughs> กระดินแดนมันมาแห่นกระดูกเนาะมาตัดภาพมาที่ต้มยำของเฮาต่อบัดนี้ย้ายคือกลับไปกลับมาแถวกับคนตัดมันตัดให้ฉันแบบนี้เนาะพอตะปรุงรสชาติได้ที่ทุกอย่างเริ่มสุกแล้วแม่นบ่เฮาก็สิใส่กุ้งแม่น้ำลงไปค่ะกุ้งแม่น้ำอันนี้ก็สิซื้อตั้งมื้อวานนี่ล่ะโลนึงน่ะนะครึ่งนึงก็สิเฮ็ดผัดกะเพราแม่นบ่ตัดมามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดต้มยำค่ะพอแต่ใส่กุ้งแม่น้ำลงไปแล้วเฮาก็สิปิดแก๊สไว้แล้วก็จะบีบมะนาวลงไปจังหวะบอกนาวมันหวนกับน้ำหอนมันบ่หญิงเอ้ยหอมบอกค่ะว้ายเอาล่ะบัดนี้มันก็ไม่เลวนะหญิงว้ายมันได้อยู่เด้อค่ะมันเป็นต้มยำให้อยู่ซิมเบิ่งแล้วซิมเบิ่งรสชาติแล้วเป็นต้มยำอีหลีหลังจากนั้นฉันก็ถามอ้ายก้อนแก้วก้อนคำว่าเธอต้มยำน่ะมันใส่ใบกะเพราก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้เธอสิใส่บ่นางวางในหูบ่ใส่ใส่ฉันอยากใส่ใบกะเพราว่าซั่นว่าอันนี้ก็อย่าด่ามาเด้อแล้วแต่สูตรผู้ใดบ่ใส่ก็บ่ต้องใส่บ้านใดนั่นน่ะบ้านนี้ผัวฉันมันสลออยากใส่เนาะ <laughs> ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำก็ไปเด็ดใบกะเพราอยู่หน้าบ้านมามาใส่นั่นล่ะหลังจากนั้นเฮาก็ใส่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำทดลองซิมเบิ่งแม่นบ่ผู้บ่าวหน้าเอ็นซิมไปแล้ววางใดหูบ่ใส่บักนาวอีกใส่บักนาวอีกฉันเลยว่าหืมเอาดีๆเด้อเจ้าของน่ะเป็นคนมักกินส้มแต่ว่าถามไทเฮียนไปไทเฮียนมักกินส้มคือเธอบ่นางวางใดหูบ่เสียฉันโลดใส่อีกหน่วยนึงว่าซั่นว่าก็เลยได้บีบบักนาวใส่อีกหน่วยนึงนั่นล่ะหลังจากนั้นแม่นบ่พอทันได้กินทุกอย่างเสร็จแล้วก็จัดแต่งแบ่งบายค่ะตักขึ้นเสิร์ฟทันทีแต่ว่าก่อนอื่นมาขันก่อนค่ะขอบคุณรีวิวที่จริงใจเด้อจ้าเอื้อยครีมเจ้าใส่ดีคักเด้อแต่ก่อนหน้านี้เคยใส่ครีมที่มีสารมาแล้วใดๆคือน้องนาติดสารมาเป็นเวลา สิบสี่ สิบห้า ปีพุ่นแม่หญิงใส่ครีมแรงๆมาแต่มาจบที่แบรนด์เอดค่ะบอกแล้วผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดนะลูกค้าฉันบางคนเป็นผู้ป่วยมะเร็งเด้หญิงก็สามารถใส่ได้ค่ะบ่มีแพ้แน่นอนเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยนี่กินข้าวแล้วสองพี่น้องก็มาหยอกกันเอ๊กอักเอ๊กอักแบบนี้แหละมีความสุขคัก
และ